เลิกเรียนแล้วเหรอเนี่ย
ขณะนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกาถึงเวลาเลิกเรียนแล้วข้าขอให้นักเรียนทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ This group is at 4 นาฬิกา PM. It is time to get out of school. I hope all students have a safe trip.
ปะแกเลิกเรียนและกลับบ้านกัน
เคร
เฮ้อกว่าจะมาถึงบ้านงั้น เรารีบเข้าบ้านดีกว่า เชี่ยเสียงไรอะ เสียงมันมาจากข้างล่างกูลงไปดูดีไหมวะ งั้นลงไปดูดีกว่า เชี่ยนั่นใครวะ กูไม่อยู่ละ
เอามินทำไมวันนี้แกมาสายจังอะ
คือว่า ครูจะมาละเดี๋ยวตอนเที่ยงเราเล่าให้ฟัง
อืมเคร
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูชื่อครูสมศรีนะคะ ครูเพิ่งย้ายมาใหม่ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ งั้นครูจะเช็คชื่อแล้วนะคะ พาขวัญมาไหมคะ
มาค่ะ
ลามเต้ยมาไหมคะ
มาครับ
ขมิ้นมาไหมคะ
ไม่มาค่ะ
คณะมาไหมคะ
ไม่มาค่ะ
มิ้นมาไหมคะ
มาค่ะ
มินตอนเช้าแกจะเล่าอะไรให้ฉันฟังอะ
คือว่าเมื่อคืนเรากำลังนอนอยู่จู่ๆเรา ก็ได้ยินเสียงกระจกแตกแล้ว ก็มีเสียงเหี้ยไรก็ไม่รู้เราก็เลยลงไปดูด้านล่างแล้ว เราก็เจอตัวอะไรไม่รู้อะโคตรน่ากลัวเลย
จริงเหรอ
เออใช่ งั้นคืนนี้ฉันขอไปนอนบ้านแกได้ปะ
งั้นก็ได้จะบ่ายแล้วรีบขึ้นห้องกัน
เคร
จะ6 โมงเย็นแล้วเรารีบกลับบ้านดีกว่า เชี่ยทำไมไฟมันมาสึกดับตอนนี้วะ
แกได้กลิ่นไรเหม็นๆปะ
ได้กลิ่นดิกลิ่นที่อะไรก็ไม่รู้โคตรเหม็นเลย
กลิ่นเหี้ยนั่นฉันว่ามันน่าจะมาจากหลังห้องนะ
เราว่าน่าจะใช่
ใช่ไร
กลิ่นศพ
ฮะ เชี่ยนั่นมันไอ้เตยนี้
เชียนั่นมันไอเต้ยนี้
พวกแกดูอะไรกันอะ
คณะคือพวกฉันเห็น
ไหนฉันดูหน่อยเห็นอะไรกัน ไอเฮียนั่นมันศพทำไมพวกแกไม่บอกครูอะ
คือว่าครูไปตายที่ไหนก็ไม่รู้เรามาเป็นชาติอะไรยังไม่มาเลย
โทรแจ้ง191ดี
ฉันลืมเอาโทรศัพท์มา
งั้นเดี๋ยวฉันโทรเอง
สวัสดีครับผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับมีอะไรหรอครับ
ช่วยด้วยค่ะมีคนตุ้ยค่ะ อยู่โรงเรียนชุมชนหนองหินค่ะรีบมาเลยนะคะ เราว่าวันนี้ครูน่าจะไม่มาแล้วแหละ กลับบ้านกัน
เคร
เชี่ยเสียงไรอะ นี่มันเสียงที่เราได้ยินวันนั้นนี่ มึงอย่าเข้ามานะ ไม่อยู่ละ
ยังไม่มีใครมาโรงเรียนเลยเหรอเนี่ย งั้นรีบเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องดีกว่า เสียงอะไรอะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครกรีดเลยอะ ช่างมันเถอะรีบเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องดีกว่า
แกเราว่าย้ายโรงเรียนกันไม่อยู่โรงเรียนนี้ ก็เจอแต่เรื่องแปลกๆ เมื่อ 5 วันที่แล้ว ไอเต้ยมันก็ถูกใครฆ่ามันตายก็ไม่รู้แถมดันมีตัวเหี้ยไรก็ไม่รู้ตามเรากลับบ้านด้วยอะเราว่าย้ายโรงเรียนกัน
ใครงั้นย้ายก็ได้
งั้นไปที่ห้องผอกัน
ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ มันจะไปหาคุณ